ได้แล้วครับส้มโอ เอาไปส่งครับเอาไปส่งเพิ่นครับ ลูกใหญ่ๆเลยนะครับ
มันไม่ใช่เลยนะ
ส้มโอแดงนี่พันธุ์นี่ลูกใหญ่เลยครับ
อืมให้เพิ่น
ส้มโอพื้นบ้าน ส้มโอแต่พ่อแต่แม่ด้วยครับต้นนี้
แปดเก้าที่
ตัดงาลงเทือกหนึ่งเลยครับ โป้งขึ้นอีก เงาคือเก่าครับ จากปีแล้วพวกครับ
เกิดมาก็เห็นเลย
แต่พ่อแต่แม่ปลูกไว้ครับ ต้นนี้ก็กินดีครับ ต้นนี้นวลขาว เพื่อนเอิ้นกุ้งเนาะ กุ้งขาว โมเมนกุ้งแดงครับต้นนี้ กุ้งขาว กินส้มครับ ส้มโอแบบกินส้มนะครับส้มโอแท้ๆเลยครับต้นนี้ ผู้ใดเอาไปที่ว่ากินหวานๆนี่ผิด ต้องส้มโอกินส้มครับนี่ กินส้ม แซ่บแท้ๆครับ นี่หำบักมี่สั่นเพิ่นว่าตำใส่สั่น ตำใส่หำบักมี่นะครับ โบแม่นตำใส่หำคนนะครับ หำคนตำบ่ได้ครับ ลองอีกที ลองดู อ่ะยายยายลองมึงอีกแล้วอ่ะ อ่ะหน่วยนั่นละ
โอ้ตอนนี้มันนึงลง
ลงแล้ว
นี่มันมีสาวห้าคนด้วยค่ะ
ก็ให้หน่วยนั่นหน่วยนี่ลงครับ
เอานี่นี่แหละ
เอาอีก เอาอีก เอาอีก
เอ้า
<laughs> เอาที่ได้เอาเบิดแล้วเนี่ย เออกล่องน้ำมาทันเลย ลงไว้หลาย
สองนั่นนี่ สาวห้าคน
จิ้มกับนี่เลยจ้ะ
เดี๋ยวจะไปไหนนิดหน่อยไหม
จิ้มมึงดูต้องพิสูจน์เลย
งามนี่นะ
ยิ้มเมืองครับ ส้มโอครับบ่แม่นหวานโอ โอพื้นบ้านแต่พ่อแต่แม่คือกันครับ กุ้งสีขาวครับ ต้นนั่นกุ้งสีแดงกุ้งแดงอันนี้กุ้งขาว
ยายซิมเบิ่งยายว่าส้มแต่ว่าบ่เห็น
บ่เหือนนะครับเนี่ยพิสูจน์แล้ว
คนป่วย ปาดส้มโอก็บ่คล่อง เงือกงัก
เวยอยู่ติ
ป่วยอยู่
เป็นหยัง
เป็นวิน
เป็นวินเป็นสารบาด เป็น
เลยบ่คล่อง
จาก
เงือกงัก
สาระหกสิบบาทลดเบือง ได้ขวดหน่อยหนึ่ง ที่แม่นอยู่ตรงว่าเมื่อวานนอนเบิดมือ ได้บอกพี่น้องรู้ซิมแล้ว
แซ่บอยู่ ฟังเสียง
ได้ได้อยู่แม่นบ่
นี่บ่เหือน
ตำใส่หำบักมีอีกเนาะได้อีก หำอันนั้นตำบ่ได้นะต้องหำบักมี
ปกติคนบ่มักส้ม
สำบายยันบ่บ่หืน
บ่ คนบ่มักส้มก็กินได้
ใส่ได้ ผ่านผ่านครับ เยอะแยะเลยครับ
อ้าวเมื่อไหร่จะมา
เอามาจังไงเนาะพี่น้อง
มาเยอะกว่า
มาอย่างน้อยนี่เนาะ
อันนี้กันทีมันจะพุ่นสิ
ห่างกันมีน้อยเดียว
ต้นนี้ต่างหากมีไหมต้นต่างหาก ที่มีบ่ออกไป
อย่าเข้ากล้อง โอ้เยอะแยะเลยครับกำลังดีเลย แดดร้อนๆครับ จำพริกเกียร์เนี่ยโอ้ยบ่อยากผัก รับรองครับ เรื่อง หวานตา